สวัสดีครับแฟนเพจครับผมปิติสามหนึ่งครับวันนี้นะครับผมมีโอกาสได้เช่าพระหลวงปู่โต๊ะในหนึ่งรุ่นนะครับก็เป็นพระปิดตาตุ๊กตาเล็กนะครับหรือเรียกว่าปิดตาลอยองค์นะครับสร้างปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเนื้อใบลานนะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูครับ ก่อนอื่นนะครับแฟนเพจท่านใดนะครับมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายนะครับส่งรูปไปดูตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้นะครับพิมพ์ at sign ก่อนนะครับอ่ะ พระปิดตาตุ๊กตาเล็กเนี่ยให้จำง่ายๆเลยสร้างปีสองหนึ่งนะครับมีใบลานกับเกสรอ่าโดยเฉพาะใบลานก็จะส่วนใหญ่จะมีตะกรุดหนึ่งดอกนะครับส่วนเกสรเนี่ยจะมีตะกรุดและไม่มีตะกรุดนะครับโดยใบลานเนี่ยจะสร้างกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่น องค์อ่าเดี๋ยวมารีวิวใบลานให้ดูนะครับการพิจารณาความแท้เนี่ย พระปิดตาตุ๊กตาเล็กเนี่ย หนึ่งดูเนื้อดูพิมพ์นะครับ เนี่ย องค์นี้ก็มีความคมลึกมากเป็นองค์ครูเลยนะ หลวงปู่โต๊ะ ปิดตาเนี่ยถ้าพระกลมๆจะมีเส้นเลือดขึ้นเลยนะครับอ่า หูคมชัดหูเนี่ยบางองค์ชอบติดไม่เต็มนะครับอ่าพระเป็นลักษณะพระ พระประกบนะครับจะมีการแต่งปาดนะครับเดี๋ยวระวังให้ดีนะครับต้องแต่งปาดนะครับอ่า ด้านหลังเนี่ย จะเป็นอกนะครับในพิมพ์แล้วก็วัดประดู่ฉิมพีแม่พระศกคมลึกชัด หูเนี่ยถ้าชัดจะมีเม็ดที่หูเลยนะตรงเนี้ยอ่ะ อ่าเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับอันนี้พูดคร่าวๆก่อนอ่ะเริ่ม แล้วก็ส่วนใหญ่ตุ๊กตาเล็กที่พบเจอก็มักจะมีเกศาเส้นมีเกศามากน้อยก็ขึ้นอยู่แต่ละองค์นะครับ เนี่ยหลวงปู่โต๊ะคมลึกชัดเลยนะครับ อ่าดูเส้นเลือดขึ้นเลยไหมครับ เส้นเลือดขึ้นนิ้วเลยนะครับ นิ้วเนี่ยต้องจำให้ให้ดีนะครับจะมีการ โค้งหักงอตามรูปพิมพ์นะครับหูคมลึกชัดองค์นี้ถือว่าสมบูรณ์นะหูติดสองข้างนะครับ ดูเนื้อดูพิมพ์ดีๆนะครับ อ่าดูงองูนะครับปลายจะมีสองแฉกนะครับอ่า หอหีบมีเม็ดนะครับทางซ้ายมือนะครับเหนือหอหีบเหนือหัวหอหีบจะมีเม็ดเห็นไหมครับอ่า โต๊ะนะครับสระอะเห็นไหมครับคมๆหลังหลังสระอะตรงโต๊ะนะครับจะมีคลายเส้นนูนๆขึ้นมาเห็นไหมครับอ่า อ่าดูหางอุกนะครับ ตวัดลงมานะครับไม่อ้วนนะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับ หลังลอลิงเห็นไหมครับ นี่ครับตรงเนี้ยจะมีเส้นนูนๆเห็นไหมครับอ่า เม็ดพระศกคมลึกชัดนะครับและเม็ดนี้ที่ผมบอกนะครับตรงหลังใบหูนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวมาดูองค์นี้ตะกรุดโผล่ชัดเจนและมีเกศาอยู่ตรงตะกรุดด้วยนะครับ เป็นตะกรุดเงินแปะตังนะครับอ่ะโอเค แล้วให้ดูจุดสำคัญครับ ให้ดีนะครับเป็นพระประกบนะครับแล้วก็มีการแต่งปาดเห็นไหมครับ พระต้องดูทั้งธรรมชาตินะครับ ดูพิมพ์ดูเนื้อทุกวันนี้ต้องพยายามดูเนื้อให้มากๆนะครับ เพราะว่า พิมพ์เริ่มทำออกมาดีแล้วนะครับ ดูเนื้อเนื้อแท้พระแท้จบนะครับ สวัสดีครับ
ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายเข้ามาให้ชมก่อนได้นะครับ เข้าไปที่ไลน์นะครับ กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้วก็เข้ามาพิมพ์ ไอ ดี ไลน์นะครับ ให้พิมพ์คำว่า แอดก่อนนะครับ at P I T I แล้วก็สามหนึ่งนะครับ แล้วก็กดค้นหาครับ โอเคครับ หลวงปู่โต๊ะปีสามหนึ่งนะครับ เพิ่มเพื่อนได้เลยครับ อ่า กดแชทได้เลย